สวัสดีครับพบกับพวกเราทีมงานตลกคณะสามสลึงไม่ครบบาทนั่นเองครับผมกับที่นี่ประจำเลยกับร้านสีส้มของเรานั่นเอง
สวัสดีครับ ไม่ครบบาทครับผม ครับผมอีกแล้วครับท่าน
ดำเนินงานโดยซ้ออ้วนของเรานั่นเอง
กับร้านสีส้มครับผม
ครับผมโอ้โหวันนี้มีแขกต่างชาติด้วย
ไหนต่างชาติเหรอ
ทักทายแขกต่างชาติหน่อยดีกว่า
ฮัลโหล
โทรหาพ่อมึงเหรอ
โทรหาใครวะ
ไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตฉันเลยอ่ะ
เป็นการทักทาย Where you come from
กูไม่ได้ฟอร์ม
ลักษณะจะเป็นคนแคมารู
โอ้ย
แคมารูเลย
ฮัลโหลยูแคมเมอรูน
คำว่าแม่มึงที นี่พวกเธออย่ามายุ่งกับชีวิตฉันเข้าใจไหม
โอ้
ฉันไม่มีวันให้พวกเธอ
โอ้แคมารูนี่เชื่อไหมกีฬานี่นับประวันเลย
ทำไม กีฬา number one
เมืองไทยนี่ขโมยกูดเลย
เมื่อวานโดนไปทีแล้ว
โอ้ แนะนำพี่ชายสักคนหนึ่งดีกว่า
ใครอ่ะ
นี่พี่ชาย อะไรอ่ะ
ทำไมหรอ
เป็นอะไร
เขาเป็นกระเทย
โอ้โห
กระเทยหรือกระบือ
อ๋อเป็นกระเทยค่ะสักเพลงดีกว่า
ที่ยังจำและไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันและกระเทยจดจำไว้ในใจเลยมา
อีกระเทย
ชื่อดีและเขามีทองไปมาเรียกกระเทยทำไมรัก
อีกระเทย
หรือเห็นฉันเป็นกระเทยบ้านนอกของนาไม่รักอีกก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกฉันและกระเท
เอาไม่เรียกกระเทยเรียกว่าอะไรอ่ะ
ย เกตุนมีตักมากมายทำไมเราไม่ยอมเรียกกัน
ฮะ
มาลองกระเทยอย่างฉันและกระเทยอย่างฉันแล้วมันมาถึงใจผู้หญิงมีติดไฟแดงจะเลี้ยวจะแซงจะผ่าก็ไม่ได้กระเทยที่มันสะใจไปเหลือตลอดไปผ่านได้ตลอดปี
ยังจำและไม่เคยลืมเลือนอยากเตือนละกระเทยเอาไว้ผู้หญิงแล้วก็มีทมไปเรื่องอะไรเขาจะเอากระเทยน้องกิฟเชอรี่น้องวายแล้วก็สวยจะตายรู้ไหมคนดี
เชื่อ เชื่อ
กระเทยแล้วก็เบื่อเช็ดขี้รู้ไหมคนดีแล้วเหม็นขี้จะตายวันก่อนพาน้องไปนอนแล้วโถแม่งอนเธอสวยบาดใจ
ว้าว
พอนอนแล้วไม่ทันเท่าไหร่วายตกกระจายเจอไข่กระเทย
ไอ้พ่อมึงดิ นี่อะไรของพวกเธอวะมาเล่นเธอมาแซวแขกไม่มีมุกหรือไงไอ้พวกเด็กสมัยนี้พ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไง อะไรของแกเนี่ย
ไม่ต้องตกใจลักษณะเจ๊เขาจะไม่ชอบเพลงนี้
เออ
เปลี่ยนเพลงดีกว่า
ออกมาคืนนี
ดูดิ้
ฉันไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยว
อ้าวแล้วมาทำเฮียอะไรอ่ะอยู่บ้านดิ
ออกมาคนเดียวมาตามหาคนที่ห่างไกล
ไม่มีใครคบไงควายโอ้
แต่ว่าไม่รู้เลยว่าเธออยู่ไหน
ครูรู้ บอกให้
หรือเธอจะอยู่กับใคร ในคืนนี
อยู่กับ้กูนี่แหละเหี้ย
เอาเฮ้ย ยังไม่ใช่แล้วเฮ้ยแขกแซวว่ะ
ออกมาคืนนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยว
สุดยอด
ออกมาคนเดียวมาตามหาคนที่ห่างไกล
เดี๋ยวก็เจอ
แต่ว่าไม่รู้เลย ว่าเธออยู่ไหน
เจ๊ก็ไม่รู้เหมือนกัน
หรือเธอจะอยู่กับใคร ในคืนนี้
เขารอพวกเธออยู่
ออกมาคืนนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยว
แล้วมาหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยไอ้ตลกเป็ดตลกไก่มันเรื่องพวกบุกหัวหัวนายจุดหัวเหี้ยอะไรพวกมึงอ่ะ ไปไหนก็ไป
ไม่ถูกกับแขกก็ไปดีกว่า
ส้นตีน
สวัสดีครับ
ไม่ต้องไปกูหรอกไปพ่อแม่มึงอ่ะ